สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับเทปเนี่ยเล้งก็จะมาบอกกิจกรรมใหม่ล่าสุดของเล้งเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเอ้ยไปตามไปดูกันนะครับเผื่อจะได้แบบว่าช้อปปิ้งของแบบสวยๆงามๆราคาดีๆกันนะครับก็เล้งกำลังทำ Pre Order นะครับก็เป็นพวกแบรนด์ High Street นะครับของ USA นั่นแหละนะครับก็ชื่อเพจของเล้งนะครับใน Facebook ก็คือ Pre Order นะครับ USA by Asanil นะครับแล้วก็ใน IG ก็เช่นกันนะครับชื่อว่า Pre Order USA by Asanil เหมือนกันเลยนะครับก็เข้าไปตามกันได้เล้งก็จะลงของสวยๆงามๆลงราคาลงรอบส่งให้ทุกคนนะครับแบบเรียบร้อยอยู่ในนั้นเลยเผื่อใครอยากจะแบบเอ้ยช้อปปิ้งหรืออยากจะได้ของที่เป็นพวกแบรนด์ High Street ของ USA อะไรเงี้ยนะครับของอเมริกาเนี่ยเล้งก็จะจัดหาให้เท่าที่เล้งจะทำให้ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีของแบบว่ามีไลฟ์ด้วยนะครับในเพจแบบอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดมีเวลาอะไรเงี้ยเราก็จะมาไลฟ์กันแต่พยายามที่จะทำให้เป็น fix วันอยู่อะไรเงี้ยนะครับเผื่อจะได้แบบว่าเอ้ย book ไว้ว่าเล้งจะไลฟ์วันไหนก็จะได้แบบไปชมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย คือไอ้เรื่องทำ pre-order เนี่ยคือคิดมานานมากแล้วเพราะว่าคือเล้งก็บินไปบินมากับไทยอเมริกาเนี่ยคือตลอดใช่ไหมก็จะมีแบบหลายๆท่านมาถามเล้งว่าเฮ้ยเล้งไม่รับ pre-order หรออยากให้เล้งทำแบบเฮ้ยเล้งแบบพี่เล้งคะแบบช่วยหาอันนี้ให้ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยรับแบบทำ pre-order หรือเปล่าเงี้ยคือมีคำถามเนี่ยมาเยอะมากๆจนเล้งก็แบบเก็บมาคิดว่าแบบหรือเราควรจะต้องทำสักทีหนึ่งวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างหนึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วใช่ไหมคือแน่นอนเล้งก็ช็อปไม่ได้แค่ high-end อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับพวกของที่ high street พวกแบบไปโค้ชไป Kate Spade เนี่ยเล้งก็ชอบไปดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะจะมีพวกแบบเพื่อนๆหรือแบบญาติที่อยู่เมืองไทยเงี้ยนะครับก็จะแบบฝากซื้อตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าแบบว่ะเราก็ต้องไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบชอบไปเดินแบบ outlet หรือชอบไปเดินตามห้างอยู่แล้วมันบางทีมันก็จะมีโปรดีๆใช่ปะของมันก็จะแบบมีแบบให้เราเลือกอยู่ประมาณนึงแล้วราคาเนี่ยมันดีมากๆเนี่ยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ งั้นมาทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตอนเนี้ยก็เริ่มทำได้ประมาณสัก2 วีคได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอกลับมานี่น่าจะประมาณเข้าอาทิตย์ที่3แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยกลับมารอบนี้ก็เลยคิดว่าจะทำเพราะว่ารอบนี้ก็มันยังโควิดอยู่เนอะเล้งก็เลยไม่ได้ทำอะไรแบบเยอะแยะมากมายก็เลยคิดว่าการทำ pre-order มันก็น่าสนุกดีอะไรเงี้ยนะครับก็เลยทำอยากจะบอกว่า ทุกคนที่แบบติดตามเล้งอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบมาอุดหนุนได้หรืออยากได้อะไรก็ให้เล้งหาให้ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่จะเป็นแค่ High Street เท่านั้นนะพวก High End เนี่ยเล้ง แนะนำให้ซื้อที่ไทยดีกว่านะครับเพราะว่าคือพอมันบวกภาษีแล้วบวกค่าส่งค่าอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะแพงนะครับเรียกว่าไปซื้อที่เมืองไทยดีกว่าแต่พวก High Street เนี่ยที่เนี้ยพวก Coach Kate Spade Tory Burch Michael Kors พวกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ราคามันดีกว่าจริงๆต่อให้เอาราคาที่นี่นะครับไปเทียบกับ Outlet ที่เมืองไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ราคาที่นี่มันก็ยังดีอยู่นะครับเพราะเล้งก็ทำ research มาแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนแบบว่าได้ดูกันว่าของประมาณไหนนะครับที่เล้งจะแบบเลือกมาแล้วก็มาไลฟ์แต่ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจของที่เล้งเลือกมาไลฟ์ในเพจอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ส่งมาได้นะครับว่าอยากได้อะไรนะจ๊ะอ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนสั่งเองอยากได้เองแล้วก็เลยรู้สึกว่าราคามันดีก็เลยสั่งมาให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะชิ้นแรกอันนี้คือเข็มขัด Off-White อย่างพวก Off-White เนี่ยยังพอได้อยู่นะแบบพวกของชิ้นเล็กๆมันยังแบบ พอส่งกลับไปแบบไม่เจ็บหนักมากอะไรเงี้ยนะครับสำหรับเล้งนะเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยราคาที่เล้งบอกอ่ะ คือจะเป็นราคารวมจัดส่งจากอเมริกาไปไทยแล้วก็ในไทยส่งให้ถึงที่บ้านรวมค่าภาษีทุกสิ่งอย่างให้หมดแล้วนะครับเคลียร์ให้หมดแล้วก็คือจะเป็นราคาสุทธิที่เล้งแจ้งเลยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างนี้เล้งก็เห็นแล้วก็แบบเฮ้ยราคาดีจังเลยหรือแล้วอยากได้เองอยู่แล้วก็เลยสั่งมาแบบ ของตัวเองแล้วก็เลยเห็นมันแบบเหลืออีกแบบแค่5เส้นสุดท้ายเล้งก็เลยกดมาเลยเบอร์5เส้นเพื่อนเล้งก็คือเอาไปแล้ว2แล้วเล้งก็คือเก็บไว้แล้ว1อันนี้นะครับก็คือเก็บไว้แล้ว3ใช่ป่ะก็คือไปแล้ว3อ่ะเหลืออีก2เส้นนะครับตอนนี้ที่ยังว่างอยู่ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะนี่ เป็น Industrial Belt นะครับของ Off-White ซึ่งเป็นโลโก้ใหม่ นี่เห็นป่ะ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือชอบเองอยากได้เองแล้วก็รู้สึกว่า สั่งมาด้วยดีกว่าเผื่อคนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะครับก็ราคารวมทุกสิ่งอย่างแล้วก็คือ 6,500 บาทนะครับแต่ที่ไทยเนี่ยคือขาย 9,500 บาทนะมันก็คือราคาค่อนข้างที่จะดีอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ Industrial Belts ของ Off-White อ่ะมันก็จะหมดไวมากเพราะมันเป็น signature แบบเข็มขัดทุกสิ่งอย่างของ Off-White อยู่แล้วนะครับเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับที่ example ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลืออีก2เส้นนะถ้าใครอยากได้ก็สั่งมาได้นะจ๊ะ <laughs> อ่ะต่อไป Jacquemus จ้าอยากได้เองเหมือนกันเว้ยซึ่งอ่ะสีม่วงอันเนี้ยก็คือคุณอะตอมเอาไปแล้วนะครับตอนแรกเล้งก็แบบเล้งอยากได้สีม่วงเหมือนกันเสร็จปุ๊บนางบอกนางอยากได้ก็เลยเดี๋ยวให้นางส่งกลับไปไทยให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือนี่เหลือชิ้นเดียวนะนี่ไม่ได้ขายแต่แค่เอามาให้ชมว่าเนี่ยก็คือเพิ่งช้อปปิ้งไปอีกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้นะ ก็ได้เองแล้วก็เลยแบบมีความเผื่อแผ่อ่ะ ก็เลยสั่งมาอีกนะครับอย่างอันเนี้ย ก็คือสั่งมาด้วยนะครับนี่ ราคาดีมากเช่นกันนะครับอันนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้อันนี้เล้งขายอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับก็คือราคารวมทุกสิ่งอย่างกลับไปแล้วนะอันนี้มันเป็นหนังสีแบบ dark blue นะครับเป็นหนังแบบเรียบๆนะครับเหมือนหนัง box ของ Hermes อ่ะ มันก็จะไปแบบนี้เลยเราเล้งก็จะมีรอบส่งแบบเดือนหนึ่ง2ครั้งนะครับตอนช่วงนี้นะครับแต่อาจจะแบบพัฒนาเพิ่มมากขึ้นแต่ช่วงแรกก็จะประมาณนี้ก่อนนะฮะ ส่วนอีกใบหนึ่งอันนี้ราคาไม่แพง 6,000 6,900 อะไรเงี้ยนะครับใส่ของได้เยอะด้วยอันนี้เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนเป็น wallet นะครับห้อยคอแบบนี้ของผู้ชาย ก็อันนี้กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่มีใครเอาอ่ะก็จะเก็บไว้เองนะครับจะใช้เอง เพราะอยู่ๆเอามาลองไปลองมาก็คือชอบเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นป่ะใส่ของได้เยอะอยู่นะครับใส่ AirPods ใส่ card holder ได้เลยเนี่ยนะครับแต่ที่แน่ๆเก็บไว้เองแล้วจ้าสีม่วงนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบกุ้มกิ่มกุ้มกลิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะพวกกระเป๋าก็จะเป็นแนวประมาณนี้อย่าง Kate Spade อย่างเงี้ยนะครับก็เล่นก็คือขายไม่แพงนะทุกคนคือเหมือนแบบทำเพื่อแบบ จะได้มีอะไรกิจกรรมเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยออกไปช้อปปิ้งก็จะได้ไปช็อปให้คนอื่นเขาด้วยอะไรเงี้ยนะครับเนาะคือไม่ได้อะไรเยอะเลยนะครับเพราะว่าค่าส่งค่าอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็คือ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วแหละแค่ทำให้รู้สึกว่าแบบ มีกิจกรรมใหม่ๆให้ตัวเองได้ทำอะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ยอย่างเนี้ยก็คือ 3,590 บาทถูกมากเห็นปะ เนี่ยได้มา2ใบเพราะว่ามีคือก่อนที่จะถ่ายคลิปเนี่ยก็คือมีทำขายอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนเนี้ยนะก็มีแบบว่าลูกค้ามาออเดอร์ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับได้มา2ใบตอนนี้ก็เหลือใบหนึ่งนะจ๊ะอ่ะส่วนพวก Michael Kors ก็จะเป็นแบบแนวประมาณอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันก็จะน่ารัก เนี่ยเหมือนที่ลิงบอกคือคุณภาพของเขาดีแล้วเขาก็ใช้หนังแบบหนังก็คือหอมนะครับพวกเนี้ยก็คือใบไม่เท่าไหร่เองสามารถติดต่อมาได้ถ้าใครแบบสนใจชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย Kate Spade นะครับอันนี้ก็คือขายดีมากจ้ะตอนนี้ก็คือขายดีมากงงมากตอนแรกเลยก็เห็นมันน่ารักดีจริงๆเว้ยสรุปแล้วตอนนี้ออเดอร์มีกันมาแบบหลายใบมากมีประมาณ4ใบแล้วตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวต้องไปจัดการหาให้เพิ่มนะครับ เพราะว่าราคามันดีมากแล้วมันก็แบบน่ารักมากๆอ่านแกะให้ดูประมาณนี้เห็นปะ เนี่ยอย่างใบนี้ก็คือ 3,790 บาทถูกมากๆอ่ะ ซึ่งราคาป้ายของมันอ่ะก็คือ279 เหรียญ เกือบ 8,000 อ่ะนะครับแต่เล้งขายในราคา 3,790 บาทซึ่งมีน้อยมากนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าแบบจะไปหาออเดอร์ได้ครบหรือเปล่าเพราะตอนนี้คือคนสั่งมากันเยอะมากเลยใบเนี้ยนะครับเพราะราคามันดีนะจ๊ะก็เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับที่จะมาบอกในเทปนี้ว่าตอนนี้เล้งก็ทำ Pre Order แล้วนะครับอย่างที่ทุกคนแบบหลายๆคนแบบอยากให้เล้งทำนะครับก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับในเพจของเล้งนะครับ Pre Order USA by Asanil นะครับใน Facebook ใน IG ก็ไปตามให้กำลังใจกันได้นะครับไม่ช็อปไม่ว่ากันนะครับนะแต่ก็คือแบบไปตามไปกดลงกดไลค์ให้เล้งก็ได้นะจะได้ทำนานๆนะ <laughs> โอเคก็ยังไงวันนี้มาเท่านี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่เทปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย